กะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามรับชมคลิปคนสมัยก่อนนอนนาสุผู้สุคนเนาะพี่น้องขอบพระคุณกันหลายๆวันต่อสำหรับการติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องขอบพระคุณกันอย่างสูง เรื่องเล่าที่สิเว้าสู่พี่น้องฟังมื้อนี้ก็ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปจัก จักสามสิบกว่าปีนี่แหล้วเนาะพี่น้องบ่ถือว่าโดนจนเกินไปว่าคิดว่าน่าสิประมาณนี้ล่ะสามสิบกว่าปีวันต่อ มันก็ คันสิเว้าเรื่องเรื่องคนสมัยแต่กี้นี่มันก็กับซุมื้อนี่ก็บ่ถือว่าลื่นกันดอกเนาะพี่น้อง บ่ลื่นกันหม่องใดวะติ หม่องที่ว่า คันคันอยู่กันมาแล้วเนี่ยคันเกิดว่ามีคู่ตายคู่ตายก็คือจังผัวตายหรือเมียตายจังซี่ผู้ยังนี่ ก็ เป็นเป็นถือว่าบ่เป็นเรื่องแปลกอย่างที่แม่นว่าเฒ่าว่าแก่แล้วก็ยังอยากเออคันเมียตายก็อยากได้เมียใหม่เออ คันผัวตายก็อยากได้ผัวใหม่เป็นแบบนี้วันต่อคนนี่วันต่อพี่น้องเออ กะ มันก็เว้าเรื่อง แม่ตู่ล่าเนาะแม่ตู่ล่า ตอนนั้นเราก็บ่ซ้ำว่าท่านเฒ่าดอกเนาะอืมก็ก็ถือว่าแต่งงานกันมาโดนจนลูกเต้าจนลูกเต้าใหญ่เติบแล้วล่ะวันต่อใหญ่พอสิสิมีครอบมีครัวได้แล้วล่ะวันต่อ แนวแนวสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องก็จังว่าล่ะคนก็ คันสิเว้าเรื่องว่าเกิดเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาวันต่อเพราะว่าคนก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานหนักเนาะพี่น้องสมัยแต่กี้มันบ่มีเครื่องทุนแรงอีหยังวันต่อก็เป็นอก ถือว่าเป็นไปได้ที่สิมีโอกาสเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยวันต่ออืม แต่ว่า แต่ว่าตัวตัวแม่ตุลานี่วันต่อ เล่านี่ ถือว่าเป็นเป็นคนงามวันต่อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจากภายนอกนี่ก็น่าสิน่าสิพอเบิ่งออกว่าเราเป็นคนที่มักมักมักแต่งตนแต่งตัววันต่อเออ แต่ว่าถ้าให้เฮาเบิ่งนี่ก็โอ้เรียนครูหรือบ่นี่เบิ่งลักษณะจังซี่เออคือเราเราสิเป็นคนดูแลตัวเองดีเนาะพี่น้องคนสมัยแต่กี้นี่ถือว่า หวีผมเรียบแป้ก้าวผมเนาะเออก้าวผม ก้าวไว้เรียบร้อยดอกไม้มาปักนี่นี่คือ เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นรูปแบบการแต่งตัวของเราทรงผมเราสิเป็นแบบนี้ตลอดมันเถอะเออมันนี่ก็ถือว่าดูแลหน้าตาดีมันเถอะ หน้าตาทรงผมดูแล แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เพิ่นบ่ขาดคือทาขมิ้นพี่น้องนั่นเป็นไปได้ว่าเพิ่นเรียนเพิ่นเรียนครูทาขมิ้นเนาะเถอะเออทาขมิ้นทาแป้งก็คือต้องแต่งตนแต่งตัวเถอะเพราะว่าเรียนมาแนวนี้ แล้วแล้วครูแนวนี้มันไปเรียนมาเพื่อหยังมันบ่พี่น้องก็ก็ต้องบอกว่าเรียนนี่ก็เพื่อเพื่ออยากให้คนคนเบิ่งเจ้าของคนมักเจ้าของล่ะเออคนย่องว่าเจ้าของงามงามล่ะมันเถอะคือเรียนจังจังค่อยไปเรียนครูครูทาขมิ้นเออครูทาขมิ้นครูทาแป้งจังซี่เรียกว่าเฮ็ดให้เจ้าของงามมันเถอะพี่น้อง บาดนี่ก็ ก็เรียกว่าแต่งงานกันมาโดนเติบเนาะพี่น้อง ในยุคสมัยนั้นก็ยังบอก ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผัวเราป่วยอยู่นี่เนาะพี่น้อง ข่าวข่าวเรื่องว่าปอบเข้าคนเนี่ยก็บ่ได้ขยะมันเถอะพี่น้องเออเรียกว่าในหมู่บ้านก็มีมีได้ยินข่าวกันอยู่ตลอดแล้วมันเถอะเออแต่ว่าเมื่อมีการไล่กันจังซี่เห็นบ่พี่น้องเออไล่ปอบไล่หยังกันจังซี่เห็นบ่มันบ่ยอมออกปากกันบ่พี่น้องก็บ่มีไผรู้เด้ว่าผู้ใดเป็นปอบแม่นบ่เออคนส่วนมากมันก็ เออมันแก่คักแม่นบ่พี่น้องแก่คักๆนี่มันบ่มันบ่ออกปากเด้เออเจ้าไล่มันก็ออกเออเลี้ยงเสียให้มันให้มัน เรียกว่าให้มันย่านออกปากเจ้านี่มันมันมันบ่แม่นปอบอ่อนๆสิมันมันบ่บอกอ่ะ บัดนี้ในหมู่บ้านนั้นเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นปอบมันบ่พี่น้องก็ได้ก็จะซากันแนวคนตะกี้ก็เบิ่งกันล่ะเนาะพี่น้องผู้ใดผู้ใดมีมีเข้าว่าสิส่งคือจัง มัก เอ่ออักอักอยู่ บ่มักพบปะผู้คนเออมักอยู่แต่ผู้เดียวเงียบเงียบอีหยังจังซี่ ถือว่าบ่อยากไปไสมาเสียบ่บ่ใครอยากสุงสิงกับผู้ใดจังซี่คนก็มองว่ามีโอกาสแต่แต่มันก็บ่แน่บ่พี่น้องนี่นี่เป็นเรื่องที่ที่คนมองแม่ตู่ล่าเป็นจังซั่นว่าต่อ ผู้ผัวนี่ก็ป่วยพี่น้องอืม ผู้ผัวก็ป่วยกะ เอาเพิ่นแล้วคนสมัยตะกี้วิธีการรักษาก็คือนั่นล่ะเอาหมอธรรมล่ะพี่น้องมาเบิ่งกันบ่ว่าเป็นหยังจังป่วยก็มาดูหมอ ดูหมอดูหมอมาเบิ่งมาหยัง ก็ก็บ่รู้เลยพี่น้องว่าเป็นหยังว่าต่อก็มีแต่ว่าเราก็บ่มีแฮงส่ำนั้นก็ก็ได้ฝนฝนหวานฝนยาให้ว่ารักษากันไปตามมีตามเกิดส่ำนั้นล่ะวันเถาะอือ เพิ่นเลยเว้ากันจังซี่ว่าพี่น้อง ว่าปอบที่มันแก่คักๆเนี่ย แม้แต่หมอธรรมเองก็ดูหาบ่พ้อปานนั้นพี่น้อง มันบังได้เสยพะนะเออหมอธรรมเจ้าสิไปเบิ่งว่าเออมันเฮ้ยปอบเข้าหรือเปล่าบ่เนี่ยเออปอบเขามาสิงกินเขามาอักกินหรือบ่รู้หรอกพี่น้องคือคู่ให้ว่ามันแข็งเออว่าจังซั่นเป็นเป็นปอบที่แก่แล้วมันเถาะ หมอธรรมก็เบิ่งเบิ่งหาบ่พ้อพี่น้องเป็นแบบนั้นมันเถาะ บาดนี้ ก็ก็เป็นแบบเนี้ยคนก็ ให้ว่าชาวบ้านก็คือได้แค่สงสัยเห็นบ่พี่น้องมันมันจับบ่ได้เห็นบ่บ่มีบ่มีหลักฐานอีหยังแม่นบ่ล่ะเออก็อยู่กันไปกันมา ผัว ผัวแม่ตู้ล่านี่ตายพี่น้องตายเออ ตายก็ตายจ้อยนั่นล่ะก็คือให้ว่าโซ่มันเถาะ ป่วยโซ่ขึ้นมาก็โดนไปโดนมามันเหมือนเหี้ยเหมือนแห้งเนาะพี่น้องก็ตายเออ พอแต่ตายพอแต่ตายนี่มันเถาะ ผู้ผู้ ผู้ผัวตายนี่ก็แน่นอนล่ะเนาะพี่น้องก็ จัดพิธีศพอิหยังกันเรียบร้อยอันเถาะเออแต่ว่าด้วยความที่แม่ตุลาเราเป็นคนงามเด้อันเถาะเออช่วงนั้นเราก็สิถือว่าบ่ทันอายุหลายดอกก็สิสี่สิบกว่าเนาะพี่น้องเออสี่สิบกว่าใกล้ๆสี่หก สี่เจ็ดประมาณนี้ก็ถือว่าคนคนดูแลตัวเองดีมันก็ยังงามอยู่บ่พี่น้องเออ ลูกเต้าเขาก็ว่า เออ อีแม่ บ้านนี้คือสำบายเนาะบ่มีอีพอได้ลำบากก็ต้องมาดูแลอิหยังแล้วเออ สำบายแหละอยู่แต่เจ้าของสำบายแล้วบาดมันบ่แม่นจังซั่นเด้พี่น้องผัวตายแล้วบาดนี้เออคนเฮามันก็เริ่มว่าเจ้าของเป็นสาวขึ้นมาซั่นนี่คันเพราะว่าด้วยความที่ไปเรียนครูแนวนี้พี่น้องมันอาจจริงๆมันอาจสิมักมากไปทั้งมักมากในกามโดยสมัยคันไปเรียนครูแนวนี้มันเถาะเออ ในหมู่บ้านนั่นก็มีก็มีพ่อตู้หนึ่งคือกัน เล่าเองก็ เมีย เมียก็ป่วยเออเมียก็ป่วยคือกันมันเถาะอืม ในขณะที่แม่ตุลานี่เป็นสาวเลยเด้พ่อตู้หนึ่งก็ เมียป่วยคือกันเออเมียป่วยป่วยอาการแบบเดียวกันพี่น้องเออหมอธรรมก็มาเบิ่งมารักษาก็ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเออก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง ป่วยไปป่วยมาแม่ตุลาก็ยังเคยไปเยี่ยมมาต่อเออไปเยี่ยมไปเบิ่งเพราะว่าเฮียนบ่ไกลกันเด้เออถือว่าบ้านใกล้ๆกันนั่นล่ะ แต่ว่าพอตู้นี่ถือว่าเราเฒ่าแล้วล่ะเออเฒ่ากว่าเฒ่ากว่าแม่ตุลาหลายเติบอยู่ดอกมันต่อ เมียเมียป่วยบ่ล่ะ ป่วยไปป่วยมากอะเมียตายคือกันเหลียวบัดนี้ก็ได้พี่น้องเออ เมียตายมันต่อนี่นี่เป็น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 บุคคลที่ถือว่าบ่ ถ้าสิบอกก็ก็ว่าถือว่าเป็น คนหลงโคกต้องเอิ้นเพิ่นว่าเป็นเป็น เอิ้นเป็น เป็นพอพอพอ พ่อใหญ่ล่ะเนาะพ่อใหญ่ทวดล่ะเนาะเอิ้นเพิ่นจังซั่นเนาะเพราะมันใกล้ๆกันเนาะถือว่าเป็นญาติใกล้ๆกันอืม น่าน่าสิเอิ้นว่าจังซั่นล่ะเอิ้นว่าพ่อใหญ่ทวดล่ะถือว่าเพิ่นเพิ่นบ่ไกลกันแต่ว่ามันอาจสิบ่แม่นสายโดยตรงพี่น้องมันอาจสิเป็นลูกพี่ลูกน้องจังซี่นะเออ เล่ากัน เมียตายบ่พี่น้องพอเมียตายก็ก็มีลูกมีเต้าคือกันนี่ล่ะเออ แน่นอนว่าลูกเต้าก็เป็นคือกันกับซุมื้อนี้ล่ะพี่น้องคันคันสมมุติว่ามีพ่อหรือแม่ตายจังซี่ผู้ยังอยู่จังซี่ลูกเต้าก็บ่อยากให้เอาใหม่เด้เออเขาว่าเออแล้วตนศาสตร์ผู้ตายสิไปเอาเฮ็ดหยังจังซี่เฒ่าแล้วก็อยู่กับลูกกับเต้าไปก็สบายจังซี่นะลูกเต้าก็คือกัน ก็นี่แหละพี่น้องให้ว่าเมียตายบ่ทันโดนในพอตู้นี่ก็ได้ อืมคือแม่นเพิ่นไปลักเบิ่งไปลักสิ่งเบิ่งกันตั้งแต่ช่วงเมียป่วยก็บ่จักเด้ลักสิ่งเบิ่งแม่ตุลานะเออ เพิ่นลักสิ่งเบิ่งกันว่าแนวเห็นกันอยู่มันกับคนถือว่าหมู่บ้านเดียวกันว่าพี่น้องเออ นี่แหละก็เมียตายบ่ทันโดนให้ว่า ตักบาตรแล้วเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าจังซี่นะพี่น้อง กองฟ้อนบ่ทันได้ยินพะนะเออ ให้ว่ามันแม่นอีหลีเด้พี่น้อง ให้ว่าคือจังว่านั่นล่ะ ผัวตายบ่ทันได้พ่อข้าวก็อยากได้เมียคือกันนี่คือกันเมียตายกองฟ้อนบ่ทันยินก็ ไปบอกบอกพี่บอกน้องว่ากูสิเอาเมียใหม่เด้พะนะเออลูกก็ ลูกเขาก็รับบ่ได้ดอกพี่น้องเอาเจ้าคือสิว่าจังซั่นเจ้าสิไปเอาผู้ใดเฒ่าแล้วคือสิบ่อยากอยู่กับลูกกับเต้าลูกเต้าเขาก็ว่าเนาะพี่น้องเออกูกูบ่ได้ดอกพะนะไปปรึกษาหมอพี่หมอน้องเขาก็ว่าโอ้ยอย่าใส่ให้มันน่าเกลียดแล้วเจ้าของก็เฒ่าบ่แห้งแล้วพะนะ อันนี้ก็ว่าเจ้าของอดบ่ไหวพะนะมันเป็นจังไดอดบ่ไหวนี่พี่น้องคนเฒ่าขนาดนั้นแม่นบ่แสดงว่าต้องเป็นอหย่างที่มากๆในกามยางมากจังค่อยอยากแต่งงานกันว่าเถอะ บัดนี้ก็ถามสิเอาไผล่ะกูก็สิเอาอีล่าเนี่ยพะนะอือผัวมันตายพะนะอ้าว บัดนี้ลูกเต้าเขาพอใจเขาก็บ่ให้อยู่เฮียนนำล่ะพี่น้องเจ้าอยากเอาก็เอาแต่ว่าอย่ามาอยู่นำตัวข่อยเด้พะนะเออเพิ่นก็ได้เอาก็บ่สนเลยพี่น้องลูกเต้าวางซั่นก็บ่เงิน มาพากันมาปลูกกระท่อมเด้เออก็ไปไปเอากันแล้วยึดสู้ขอกันนั่นเถอะ อืมหมู่ผู้ที่เพิ่นเห็นด้วยเพิ่นก็ไปสู้ไปขอให้กันนั่นล่ะ ได้มาเพิ่นก็มาอยู่กระท่อมต่างหากกระท่อมท้ายสวนพี่น้องเออ เพิ่นมาอยู่กันนำกันกระท่อมท้ายสวนเนาะแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี่เรื่องเล่าวของคนที่เป็นปอบนี่ก็ยังบ่มีคำตอบมันเถอะพี่น้องปอบก็ยังมีเข่าคนอยู่เรื่อยๆแล้วมันเถอะอืม พอตู้นี่เพิ่นก็โอ้เพิ่นได้เมียใหม่มาเพิ่นก็ปลื้มบักคักแล้วพี่น้องเออ ทำตัวปานผู้หนุ่มมันเถอะคือจังเว้าเพิ่นเอิ้นว่าตื่นของเนาะพี่น้องเออคนสมัยตะกี้อืมได้ของใหม่ตื่นของมันเถอะ ก็เพิ่นก็ได้มาอยู่ลำพังแต่กับเจ้าของว่าพอลูกเต้าเขาไล่หนีจากเฮียนเขามาอยู่นำเลยเขามาเพิ่นก็มาเฮ็ดกระท่อมอยู่แต่เพิ่นอยู่ในป่ามันเถอะกระท่อมท้ายสวนเพิ่นละมันเถอะ มาเฮ็ดอยู่กัน บาดนี้ อยู่ไปอยู่มา เป็นมันสิเป็นบาปเป็นกรรมคือจังไดก็บ่รู้พี่น้อง พอตู้นี่ก็ป่วยคือกันบาดนี่เออในช่วงนั้นเวลานั้นปอบนี่ให้ว่าอักเข้าคนบ่ครับพี่น้องมีกันในหมู่บ้านนั่นปอบกับเข้าคนอยู่เรื่อยแต่ว่าหมอธรรมนี่สิพี่น้อง ดูหาบ่พ้อเออ บ่รู้บ่รู้ว่าเนี่ย ไปคันสิไปเข้าผู้ใดจังซี่ก็ว่ามันเป็นปอบบ่จังซี่นะมันมันเป็นบ่แม่นว่าเข้าคันคันเบิ่งอาการว่าปอบเข้าลางเที่ย ลางเที่ยคันว่าปอบเข้าสิมันรู้เลยเด้พี่น้องมันสิหัวสิไห้แม่นบ่ผู้ถือเข้าแม่นบ่แต่นี่ลางเที่ยมันเป็นแบบนอนซมป่วยหมดเหี่ยหมดแฮงเออบ่อยากมื่นตาจังซี่นะพี่น้องเออตกยามมื้อแลงจังค่อยซื่นขึ้นมาแหน่จังซี่นะเออนี่แหละเพิ่นว่าปอบอักเขากินพี่น้องเป็นแบบนี้ว่าเนาะคนในหมู่บ้านหมอธรรมก็ไปดูก็หาบ่พ้อบ่ล่ะแต่ช่วงเวลาเดียวกันนี่พอตู้นี่ก็เริ่มป่วยเริ่มป่วยมันเถาะตั้งแต่เอาแม่ตู้ลามาบ่ทันโดนเด้เออป่วยมันเถาะเจ้าของเนี่ยเออคนของโคกตัวเออเราพอใหญ่พอใหญ่ทวดแล้วเนาะ เราก็ป่วยมันเถาะ บาดนี่ป่วยมันบ่พี่น้องเพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะ หมอ หมอธรรมแถวนี้นี่ คือสินั่นบ่ได้หรือบ่ถึงหรือจังไดก็เลยว่าสิพากันเอาไปบ้านอื่นมาเถาะเอาไปเบิ่งเอาไปดูเอาไปดูหมอเบิ่งสิพาไปดูหมอน่ะพี่น้องอืม กับกับไปบอกเนาะก็ว่าเออคันเราป่วยตู้ข่อยสิ สิพาพาพ่อใหญ่อืมไปไปหาหมอหมอไปเบิ่งกันบ่ล่ะ เพิ่นก็ว่าผู้เมียนี่แม่แม่ตู่ลาก็ว่าโอ้ยเราไข้แน่แล้วล่ะมื้อนี้บ่เป็นหยังดอกพะนะเว้าขึ้นนะอือเราไข้แน่แล้วเด้มื้อนี้พะนะ ลุกขึ้นมากินข้าวได้แต่เช้าๆแล้วพะนะบ่เป็นหยังเด้ล่ะพะนะอืม คนก็ว่าหวายมันแม่นบ่บ่แม่นพิลีนบ่แม่นปอบว่ามันถือปอบเขากินล่ะติพะนะคนเว้าหมายถึงว่าเว้าใส่แม่ตุลาเออว่าแม่ตุลาเป็นปอบพุ่นนี่คนว่านะพี่น้องแต่ว่าผู้ทางทาง ผู้ผัวเพิ่นนี่ก็ออกรับแทนเมียเด้เออแนวเอากันบ่ทันได้โดนเนาะพี่น้องก็ถือว่าสิได้โดนปานใด ปีนึงเนาะประมาณนี้ล่ะ เอาเอากันได้ปีเดียวนี่ป่วยเลยวันเถาะเออป่วยคือเป็นคือกันเลยพี่น้องเป็นคือจังผัวแม่ตุลานั่นล่ะ ผัวที่เราตายไปก่อนนั่นล่ะอาการคือกันป่วยป่วยเริ่มหมดเหี่ยหมดแห้งจ่อยวันเถาะอืม คนหมดหมดพี่หมดน้องก็มาเบิ่งก็ว่าห่วย มันเป็นแบบนี้มันแม่นบ่ เว้ากันเด้บัดนี้อีล่านี่ แต่กี้ผัวมันนี่ เป็นอาการแบบนี้คือกันเด้พะนะเออ คือจังสิถือปอบเขาเด้บางคนก็บ่แน่ใจห่วยอย่าไปเว้าให้เขาเด้บางทีเขากินผัวซื่อๆหรอว่าบางทีนะเออมันเหมือนแบบบางคนเขาเจ้าว่ามีไฟมีหยังมาตกซ่วงมันกินผัวพะนะเพิ่นว่าเว้าง่ายว่ามันเป็นอิหยังอ่ะ เป็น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 บ่ดีเป็นคนกินผัวมันเถอะแต่ว่าผู้ลางคนว่ามันบ่แม่นมันเป็นปอบคักๆล่ะพะนะกูรู้ว่าเบิ่งในเปียงถ้าก็มีเลี้ยงหุ้ยมือใดก็ได้พะนะผัวป่วยสิตายยังมาก้าวผมเน็บดอกไม้มันบ่แม่นดอกพะนะคนเว้ากันนะพี่น้องอันนั้นแต่ว่าชาวบ้านก็แค่สูเพราะว่าทุกครั้งที่มีปอบเขาคนในบ้านจังซี่เนาะพี่น้องเขาก็เขาก็ให้ว่าผู้ผมว่าท่านก็ไปไล่แล้วมันเถอะพี่น้องไล่เฮ็ดทุกอย่างล่ะเออเอาหวายเอาหยังฟาดมันแสหวายฟาดน้ำมนต์หด มันบ่ออกปากพี่น้องมันออกซื่อๆมันบ่เคยบอกเลยว่าเป็นผู้ใดมันเถอะ เนี่ยเป็นปัญหาของบรรดาคนที่สงสัยกันอยู่พี่น้องเรื่องเล่านี่เป็นตาย้านอยู่เด้เออ บาดนี้ในช่วงเวลานั้นแม่นบ่พี่น้อง มันมีมันสิเข้าหน้าฝนเออมันสิเข้าหน้าฝน นี่แหละก็คนหลงโคกว่าย้อนกลับไปบ่ทันได้โดนปานใดเด้พี่น้องเรื่องนี้บ่ถือว่าโดนอยู่กันไปสามสิบกว่าปีมันต่อ มันมันฝนตกเนาะล่ะพี่น้อง คนสมัยแต่กี้นี่ฝนตกนี่เป็นช่วงเวลานั้นนี่คนนี่หาอยู่หากินนี่มีมีหม้อแบตแล้วเด้พี่น้องหม้อแบต หม้อแบตเอ่อหม้อแบตสมัยแต่กี้มัน เขาเอิ้นหม้อแบตหยังหม้อแบตน้ำกรดไหมพี่น้องหม้อแบตที่เป็นมันต้องมีไพ่ไพ่หม้อแบต แล้วก็จังต่อมาใส่สายมันสิบ่คือเป็นคือจังไฟแบตซุมื้อนี่บ่ไฟแบตซุมื้อนี่มันบ่มีสายมีหยังบ่พี่น้องก็ใส่กับหัวเลยแต่ว่าสมัยแต่กี้มันสิมีสายมีสวิตช์มาใส่ต่อกับหม้อแบตมันเถอะ หม้อแบตเป็นหม้อแบตน้ำกรดมันเถอะคันแบบว่าเฮาไปกลมๆเงยๆจังซี่ลืมข้าวลังเทียมาเบิ่งเสียขาดทรงขาดหมดแล้วพี่น้องมันน้ำกรดกัดมันเถอะเออนี่นี่นั่นล่ะสมัยนั้นมีหม้อแบตนี่แล้วมันเถอะคนก็ออกหาไต่เขียดเนาะพี่น้องคันคันมีข่าวว่าฝนตกมันเถอะเออ แต่ว่า แต่ว่า บ้านบ้านเพิ่นนี่ก็ถือว่าอยู่อยู่บ่ไกลอยู่อยู่ใกล้ๆทุ่งเนาะบ้าน บ้านบ้านผู้แม่ตุลานี่ที่เพิ่นไปอยู่กับผัวเพิ่นนี่สวนสวนเพิ่นนี่มันเถอะก็ถือว่าไกลจากทุ่งนาดอกมันเถอะ เป็นเป็นทุ่งนา เป็นสวนเพิ่นแล้วก็ถือว่า บ่ไกลจากวัดพร้อมนี่พี่น้องมันมันคุ้มวัดเนาะต้องเอิ้นว่าจั่งซั้นเนาะคุ้มวัด ฝนตก ฝนนี่แหละเดือนหกเดือนหกจังซี่ล่ะเข้ายามเดือนหกฝนตกบักแฮงเนาะพี่น้อง ตกโอ้ฝนตกลงมาฝนตกแรกๆนี่พี่น้อง เอ่อคนสมัยแต่กี้เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ ฝนตกนี่มันมันฟ้ามันหายบ่กล้าเปิดหม้อแบตเออ เออบ่กล้าเปิดหม้อแบตเด้อยากไปไต่เขียดบ่ต้องเปิด อาศัยว่าให้ฟ้ามันเหลี่ยมฟ้ามันเหลี่ยมพาดจังซี่ก็เห็น เจ้าของอ่ะไปนั่งจอบไปจอบอึ่ง เพิ่นว่าจังซี่พี่น้องอึ่งนี่เป็นจังไดวะติ อึ่งนี่พอแต่ สมมุติว่า ฟ้าฟ้าฟ้าฮ้องพะเนาะพี่น้องเพิ่นว่าถ้าไปนั่งเบิ่งนี่ช่วงที่ฝนตกลงมาฝนแรกเลยพี่น้องฝนแรก ฝนตกจากจากนี่ฟ้าฮ้องเปี้ยงจังซี่อึ่งนี่ฟงขึ้นเลยพะนะเพิ่นว่าพี่น้องฟงดงเด้งดงเด้งขึ้นเลยพะนะมันมันออกกันเถอะมันมันเห็นว่ามัน มันมันเห็นว่ามันคึกสุดขีดเถอะดีใจฝนฝนลงใหม่มันเถอะ หมายว่าฝนฟ้าลงใหม่ๆนี่ไปนางจอบเบิ่งนี่สิเห็นโลดพะนะอ้ายนึงเราไปเราก็ไปจอบไปจอบไปไต่อึ่งเออเพราะว่าอึ่งออกเดี๋ยวเรารู้กันเถอะแต่ว่าบ่กล้าเปิดไฟเรานั่น ฝนตกมือเนี่ยแหละมือช่วงแรกเนี่ยมันเถอะ เราก็ไปไต่เขียดมันเถอะเอาหม้อแบตไปแต่ว่าบ่กล้าเปิดเพราะว่าย่านนี่พี่น้องเออเพราะว่าย่าน ช่วงมันกำลังตกอยู่เลยเด้ฝนตกจากจากอยู่เลยยางพาฝนไปเลยแต่อย่าเปิดแบตเพราะว่าย่านฟ้าเด้บ่กล้าเปิดไปนางจอบอยู่ นางจอบ เอาเหลียวเบิ่งล่ะพี่น้องมองได้สีสีว่าน้ำน้ำมันโหงกันบ่พี่น้องฝนตกฟ้าเหลี่ยมเปี้ยงลงเสียอึ่งฝงดงเด้งดงเด้งขึ้นมาเถอะจอบอยู่มันเถอะเออเหลียวเห็นมันเถอะเหลียวเห็นก็เอาถุงปุ๋ย เอาถุงปุ๋ยไปหาเก็บเอาเก็บใส่ถุงปุ๋ยเลยเด้อึ่งนะเออแต่ว่าบ่กล้าเปิดไฟมันเถอะช่วงนี้ฟ้ามันหายอยู่ ก็นางจอบอยู่ กำลังพอแต่เก็บไปเนี่ยก็ถือว่านางไทยมันว่าพี่น้องฟ้าผ่าเปี้ยงจังซี่มันสิเต้นขึ้นมาอีกคือเจ้าของเห็นแสงฟ้าจังค่อยสิได้เห็นว่ามันใส่ไปค้ำเอาจับเอาพี่นะในบวกน้ำมันเถอะ จับใส่ถุงในขณะที่กำลังเล่าเล่ากำลัง นั่งจอบเขียดอยู่เนี่ย เอ้ามันไฟอย่างนอกบาดเนี่ยพะนะเออมาบมาบอยู่เลี้ยวไปนะ มาบมาบว่ามันไผคือจังกล้าเปิดไฟบ่ย่านบ่ย่านฟ้าจังได๋พะนะเราว่านะเออแต่ว่าเรานี่บ่เปิดมันเถอะหมอแบตเราก็เอาไปแต่เราบ่เปิดมันเถอะ เราก็เหลียวเบิ่งอยู่อ๋อแม่นแม่นหยังนอกบาด เออผู้ใดคือสิเก่งคักแท้พะนะเออ ก็เลยสิยับยับเข้าไปใกล้ๆคอยยางยองๆเข้าไปใกล้ๆพะนะเออ มันไผไฟมันสั่งมาคือโพดคือเกินแต่พะนะเออแต่กูเนี่ยกูกับว่ามัน กูย่านพ่อสิตายอันนี้มันมีผู้ใดกูจะไปเบิ่งหน้ามันกันนะมันเล่าหวาน เข้าไปใกล้ๆพี่น้องเออเข้าไปใกล้ๆกำลังหาจับเขียดอยู่พี่น้องแสงวาบวาบสางแสงเป็นย่อยๆท้องวาบวาบอยู่ หาเก็บเขียดพี่น้องเออเก็บเอาเขียดเอาอึ้งนี่แหละ บัดเงยหน้าขึ้นมาพี่น้อง เฮ้ย ไอ้ที่นี่พังงะเลยมันเถอะไป แม่ตูล่าพะนะเออเห็นหน้านะพี่น้อง กำลังหาเก็บกินเขียดอยู่มันเถอะเออแนว ให้ว่า ให้ว่าให้ว่าน้ำเลียนน้ำหยังนี่เปลี่ยนน้ำปากน้ำหยังมันเถอะกินกำลังคาบกำลังคาบเขียดอยู่เนี่ยมันเถอะเห็นคักๆเลยมันเถอะพี่น้องเออเล่านี่ ยังตายให้ว่าหดเลยมันเถอะเจ้าของเนี่ยเออทั้งยันบัดนี้แนวมันกินเนาะพี่น้องมันเลียนหน่วยไปหน่วยมาทั้งนั้นเนาะไฟหายน้ำกินเขียดเนาะมองได้เห็นเขียดขึ้น มันเป็นปอบพี่น้องมันออกแสงหากินเขียด แสงเห็นแต่ เห็นหมเขียดลงเด้งลงเด้งหมดแล้วมันก็วนลอยไปลอยมาทางนั้นทางนี้ตัว ไอ้ที่นี่จอบอยู่มันตัวอู้ย่านย่านมันรวยมาหาเจ้าของนะเออย่านมันมุ่งมาหันนะย่านมันอวยหนามาหาเจ้าของเราย่านพอแห้งมาตัวจอบอยู่ ให้ว่าเล่านี่แทบสิกัดมือเจ้าของกันเลยกัดนิ้วเจ้าของเพราะว่าย่านมาพี่น้อง ปัดไปเท่าล่าเป็นปอบ แต่กี้มิจะสูกันคนบ่เคยเห็นพะนะเออผู้ใดก็เว้ากันมันไผเป็นปอบพะนะ บ้านนี้ขึ้นได้เลยขึ้นถึงพ่อใหญ่เลยเนี่ยแม่ พอตู่ผัวเล่าก็สิแม่นเล่านี่ละอักกินพะนะเออเล่ารู้เลยมันเถอะ บ้านนี้จ่อเบิ่งอยู่โดนเติมเนาะพี่น้องรวยไปรวยมาหากินเลยคือสิแม่นอิ่มพี่น้องเออฝ่าห้องฝ่าห้องเปียงๆฝนเริ่มที่อยากฝนเริ่มที่อยากเศร้าพี่น้องปอบมันรู้เลยพี่น้องมันรู้เลยขั้นฝนเศร้านี่คนสิออกมาไต่เขียดเพราะว่าเขาเศร้ายานฟ้าบ่คนสิต้องออกมามันบ่เออมันเฝ้า ฝนเริ่มสิซ่าคือฟ้าก็เริ่มอ่อนแนงที่บ่น้องฟ้ามันมันห้องคักๆมันเหมือนเดิมบ่พี่น้อง เห็นแต่ลอยเลยลอยเลยมาเข้าป่ากล้วยนะพี่น้องเออ เขาป่ากล้วยเห็นแต่ชัดๆๆเขาป่ากล้วย แนมไปเนาะพี่น้องแนวแนวทงหน้านี่มันบ่ไกลบ่ไกลจากไอ้สวนเฮียนเล่านะไอ้ที่นี่เหลียวน้ำเข้าไปเนาะเห็นแต่ เห็นแต่แสงแวบๆขึ้นเต้นย่อยๆขึ้นทั้งเฮียน เขาในเฮียนมีจักด้วยพี่น้องเออแม่ไอ้ที่นี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ตาย บ่ตายเฮาเขียนเล่าก็ได้เออให้ว่าเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าขั้วมืดเจ้าของดึกเข้าบ้านคือกันเนาะเออย่านเนาะพี่น้องเออย่าน บ้านนี่ก็ไปเว้าเว้าให้กันฟังด้วยคนน่ะเออข่าวนี่ดังมันเถอะซุ่มสิไปได้เขียดเล่าเข้าไปก่อนบ่พี่น้องก็เห็นคนออกมาเด้มีคนไต่ไฟออกมาเถอะลูกหลานเล่าน่ะพ่อสู้สิไปหยังว่าซั่นเล่าว่าว่าสิไปไต่เขียดว่าเจ้ามาคือมาไว้อย่ามันลูกหลานถามนะเอ้ยสูยาเด้พะนะมามาเศร้าพะนะกูเห็นผีปอบสูบ่ย่านหรือพะนะมาซะก่อนแต่กูก็บ่กล้าไต่พะนะคนหมู่นั้นก็ได้กลับเข้าไปนำเราไปฟังเลยบาดนี่ผีปอบผู้ใดพะนะ คันสิว่าให้กูสาบานซะก่อนเนาะกูกูบ่ได้ตัวกูบ่ได้ปากเป็นพะนะกูเห็นคักๆพะนะ แม่ตุลาเป็นปอบพะนะละว่านะเออ กูเห็นเลยออกแสงยามยาบเหลี่ยมภาพภาพไปรวยไปรวยมาหากินเขียดกินกบ กินกินอึ่งพะนะละว่าเออกูเห็นคักๆนี่แหละพะนะ เห็นว่าเต็มปากอยู่แหละกูเห็นกินคักๆนี่แหละพะนะละว่านะบาดนี้ซุ่มนี่ก็ ห่วย มันแม่นอีหลีบ่เด้อุ้ยก็แม่นด้วยเจ้าก็คิดเบิ่งเพียงนะผัวเก่าเราก็ตายพะนะเออ ผัวเก่าเราก็ตายนี่ผัวใหม่ก็มาป่วยอีกแล้วนี่พะนะแม่นบ่ซั่นพะนะซุ่มนี่ก็เออแม่นอีหลีอ่ะเว้ากันไปแม่นแม่นมึงเว้าเข้าเข้าแม่นมีเหตุผลเลยเข้าเข้าเออ บาดนี้ก็ เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงพ่อใหญ่เจ้าของว่าต้องหมวดหมวดพี่หมวดน้องมาเว้ากันฟังเพราะว่านี่ก็เป็นคุ้มใกล้ๆกันนั่นล่ะเออหมวดพี่หมวดน้องกันนั่นล่ะ ยามมื้อเช้ามากอะ เว้าเด้ ว่า ไปหาไม่หาไม่รู้ล่าเอ้ยอยู่ไสล่ะเออพากันไปเด้อคนเนาะ เป็นหยังล่ะ ตัวสิมาเอาพ่อใหญ่ไปรักษาพะนะอืมไปบอกนะ ตัวสิมาเอาพ่อใหญ่ไปรักษา โอ้ย เราไข้แล้วเด้เราว่าเป็นหยังเด้พะนะมื้อนี้ยังตื่นแต่เช้าคักผู้ใดนั่งกินข้าวอยู่พุ่นเด้พะนะเราบ่ไปดอกพะนะ ผู้เมียเขาออกมาเว้าพี่น้องอืมผู้ผัวเจ้าสิไปว่าซั่นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็โอ้ยบ่บ่ไปดอกอืม อีนี่มันก็ดูแลกูดีอยู่เพิ่นว่าบ้านนี้ก็ มาเว้านั่นล่ะพี่น้องว่า ว่า เจ้าสิบ่ไปติพ่อใหญ่นั่นบ่ล่ะลูกลูกหลานมาแม่นบ่ลูกเต้าก็มาแม่นบ่ล่ะ เออลูกลูกก็มาคือกันว่าเพราะว่าห่วงเด้ได้ยินข่าวว่า ห่วย กูว่าบ่อยากไปเด้อีนี่มันก็ดูแลกูดีอยู่เด้ ลูกเต้าว่าบ่บ่เป็นหยังดอกพ่อเจ้าไปอยู่นำตัวข่อยจะกว้างจะเข้าพะนั้นเออให้ตัวข่อยได้เบิ่งเจ้าแน่พะดูแลเจ้าแน่พะนะ เขาก็มาเอาไปอีหลีเด้อพี่น้องเออแต่ว่าไปได้มือเดียวพี่น้องไปได้มือเดียว แม่ตุลานำไปเอาผัวกูสูสิมาเอาผัวกูแยกจากกูเฮ็ดหยังพะนะ สูสิมากีดกันตูเฮ็ดหยังพะนะเออตูอยากอยู่นำกันให้ตูอยู่นำกันเปียงพะนะ ไปให้เป็นฟืนเป็นไฟพี่น้องเออผู้ผัวเพิ่นก็ซ้ำถึงมนต์สะกดพี่น้องเออก็นั่นกะ บ่เป็นหยังดอกพอสิกลับเออ เว้าได้พี่น้องช่วงเวลาที่เนี่ยเอาออกมาเนี่ย บัดนั้นเมียมาให้เมียมาให้หมดลูกกันบ่เขาไปได้คืนเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเมียเพิ่นนำไปว่าอยู่บ่ได้บ่มีผัวมีหยังเพิ่นว่านะเออว่าย่านว่าหยังเพิ่นเว้าไปน่ะ รายการมันสิยันนี่แม่มันหยังตูมันล่ะเป็นเป็นปอบอักกินผัวบ่พี่น้องก็มาเอาผัวกลับไปแต่ว่าลูกหลานจักสิเฮ็ดจังไดเพราะว่าผู้ผัวนี่มันฟังความเมียบ่พี่น้อง ก็เอากลับไปอยู่นำกันก็ไปอยู่นำกันพี่น้อง บ่ได้โดนพี่น้องเออหมวดหมวดนี่จักบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยตอนนี้ตายแล้วพี่น้อง ให้ว่าบ่บ่บ่หลังจากนั้นบ่ทันว่าบ่เฮ้ย บ่ทันได้โดนนี่ดีเด้กัเนี่ย ใจขาดพี่น้องเป็นอยู่ซื่อๆก็เหมือนแบบเหมือนแห้งเหมือนสภาพไปกันเนี่ยกระจอยเรียกว่ากินบ่ได้นอนบ่ได้พี่น้องเอาไปมากก็สูบแล้วก็ตายไปซื่อๆนะเนี่ยก็เป็นว่าปอบกินอาจกินผัวเออถ้าเป็นจังคนสมัยที่บอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยแหละมันอาจกินผัว มันบ่ไปเข้าผู้อื่นหรอกเออเข้าผู้อื่นแต่ว่ามันแก่แล้วมันก็บ่ออกปากจับมันบ่ได้แล้วมันบางทีมันมันตัดความรำคาญก็คือ บ่จำเป็นบ่ต้องออกไปไสกูอาจกินผัวก็แม่นนี่ว่ามักอักอีหลีเด้พี่น้องให้ว่า ว่าว่าเรื่องความอักของเราเนี่ยมันหัวกระตำอยู่เฮียนเออตำหัวกระตำอยู่เฮียนให้ว่าบ่บ่ไปใส่เลยมันเถอะหัวก็ไปตำว่าคนนั่นรำคาญไว้เห็นว่าคนเอาขึ้นเทิงเฮียนพุ่นน่ะไปตำเอากี้กันไปเทิงเฮียนเออไปตำอยู่เทิงเฮียนพุ่น พี่น้องเคยเบิ่งเพียงว่ามันอักซ้ำใดมันเถอะบาดนี้หลังจากที่พอผัวเพิ่นตายผัวที่สองเลยตายตายแบบเดียวกันพี่น้องนั่นแสดงว่าเราเป็นปอบมาตั้งแต่โดนแล้วเออตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่ผัวที่แรกเราพุ่นน่ะเออเพราะว่าหยังก็สิรักษาของบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าคู่นี่เรียนแล้วมันเฮิงเด้เออ เฮิงก็สิไปจอกหลอกแจกแหลกอืมก็สิผิดคู่ก็สิเป็นซั่นว่าเป็นปอบซั่นว่า บาดนี้ก็พอแต่นั่นหมดแล้วหมดนี่ก็ ไล่หนีเลยเหรอพี่น้องเออเพราะแต่ผัวตายแล้วนี่หมดนี่ไล่หนีเลยเด้หมดลูกหมดเต้าหนีเด้อกลับไปอยู่เฮียนเจ้าเลยเออจะมาอยู่นี่เด้พะซั่นตู้ข่อยบ่ให้อยู่เด้พะนะเออ โอ้ยให้แม่อยู่นี่ซะพะนะบ่มีหม่องไปพะนะบ่มีหม่องไปหยังกลับไปเฮียนเจ้าพุ่นตัวพะนะซุมนี่ว่าเนาะก็ได้ไล่ เอาเล่ากลับไปด้วยพี่น้องเออไล่เล่ากลับไปด้วยเออให้ไล่กลับไปอยู่เฮียนทางพุ่นเลยพะนะเออไปอยู่แต่เจ้าโลดพะนะบ่ต้องมาอยู่ที่ตู้ข่อยพะนะเฮียนนั่นเขาก็ม้างถิ่มเลยพี่น้องเฮียนกระท่อมเพิ่นน่ะนะหลังจากที่พอผัวตายนี่มันเถอะเพราะว่าเขาย่านปอบเนาะพี่น้องแต่สิ่งหนึ่งก็คือบ่ทันได้เฮ็ดหยังกันพี่น้องเออหลังจากไล่หนีแล้วซุมนี่ก็ว่าสร้างหัวมันเถอะเออเลี้ยวกันเลี้ยวกันไปบ่คือบ่ทันได้หา หาหาหมอหาหมอทำหาหยังมาปราบเนาะพี่น้องแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่รู้กันภายในนั่นล่ะว่า ว่าว่าแม่ตุลานี่เป็นปอบเออเราเรามีคนเห็นมันเถอะมันพยายามอักเต็มที่พี่น้องแต่มื้อนั้นอดบ่ไหวฝนตกไม่ออกไปหากินเขียดเนาะคนเลยเห็นเดี๋ยวความลับเลยแตกนั่นล่ะเขาก็ไล่กันไปอยู่นั่นกับลูกเจ้าของมานี่ก็เอาไปเอามากันนั่นว่าพี่น้องให้ว่าเป็นพ้นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเออ ลูกเต้าเขาก็ ลูกเต้าเขาก็พ่อเอาครอบเอาครัวเขาก็ไปอยู่น้ำผัวน้ำนั่นหมดบ่มีผู้ใดเราก็กลับไปอยู่เฮียนเก่าเรากันเถอะอยู่ผู้เดียวกันเถอะอืมนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ ปอบ ปอบแม่ใหม่พี่น้องอืม ปอบปอบแม่ใหม่คนลงโคกก็ได้เอาเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังวันต่อไปเออ